ครับ สวัสดีครับ จาก Boytoyrc ดอทคอม นะครับ เทส Mavic Mini นะครับ ส่งคุณอัญญรัตน์นะครับ นี้ไปจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็มาดูตำหนิของลำก่อนนะครับ อ่านี่มาแล้วนะครับ อ่านี่ครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับ อ่า ตรงด้านหลังเห็นไหมครับ อ่าเดี๋ยวลองมาซูมให้ดู เป็นพวกเนี่ยครับร่องรอยการใช้งานนะครับ อ่า แล้วก็จะมีด้านหน้า หน้าขวามุมนี้ อ่า หน้าขวามุมนี้นิดนึงนะครับ อ่า นะครับ จะมีตรงนี้นะครับ แต่ผมทำความสะอาดให้เบื้องต้นแล้วนะครับ อ่า โอเคนะครับ อ่า take off เลยนะครับ
Take off.
โอเคนะครับ ก็เนี่ย จี พี เอส สิบสี่ ดวงแล้วนะครับ ก็ home point อ่านะครับ home point อัปเดตแล้วนะครับ
Home point updated.
โอเค โอเคนะครับ ผมขึ้นไปเก็บภาพแล้วนะครับ อันนี้ก็เหมือนค่อนข้างจอดไว้นานนะครับ อ่าครับ ปกติในหมู่บ้านผมจะบินได้แค่นิดเดียวนะครับ มันจะบินได้แค่ประมาณ สิบห้า ยี่สิบ เมตรนะครับ อ่าเนี่ยตอนนี้ผมจะลองดันสัก สามสิบ ดูนะครับ อ่า เจ็ดสิบแปด อ่า ตอนนี้ความสูง สามสิบ นะครับ ความไกลอยู่ อ่ะ เอาให้เท่ากันเลยนะครับ โอเค อ่า นะครับ อ่า นะครับ อ่า มุมนี้ถ่ายภาพนิ่ง Stop record อ่า ถ่ายภาพนิ่ง โอเคครับ อ่ะ เดี๋ยว record อีกมุมเลยนะครับ อ่า มามุมนี้นะครับ ปึ๊บ อ่า โอเค ลงข้างล่างนะครับ อ่า เดี๋ยวถ้าลงข้างล่างแสงมันจะเยอะหน่อยนะครับ ข้างบนแสงมันน้อยนะครับ โอเค Stop record อ่า ภาพนิ่งครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ นี่น้องบอย return to home นะครับ
Return to home.
มันก็ยังจิ๋วแต่แจ๋วนะครับ ก็เป็นเหมาะกับพวกโดรนเซลฟี่แหละครับ ไว้เล่น พวกโดรนเซลฟี่ไว้แบบเก็บภาพนะครับ เวลาท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้ เพราะภาพมันจะได้แค่
Landing.
ทู เค กับ หนึ่งพันแปดสิบ เนี่ยครับ โดยมีสัญญาณรบกวนนะครับ เนี่ยเพราะว่าในกทมจะเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับ แล้วก็มีลา มีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ให้มือเราอยู่ตรงนี้ครับ นะครับ แล้วรอยกเลิก Return to Home ได้เลยครับ เนี่ยเดี๋ยวผมมาตรงใกล้ๆโดรนเลยนะครับ ปึ๊บ อ่า โอเคครับ นะครับ ก็ยกเลิก Return to Home เนี่ยเวลาขึ้นมันจะหนีมือนะครับ แล้วก็กดลงค้างไว้เลยนะครับ
Landing.
โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับผม ครับผมครับ ขอบคุณครับ